เหตุการณ์ ควันนะคะที่ลุกไหม้ออกมาจากโรงงานรีไซเคิลในพื้นที่ตำบลศรีมหาโพธิ์อำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรีวันที่ หก มีนาคมนะคะไม่ใช่แค่ข้อสงสัยว่าควันที่เห็นเหล่านี้เป็นสารเคมีมีพิษมีอันตรายหรือไม่เท่านั้นค่ะแต่ว่ายังคงมีการขยายประเด็นจากทางชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่สงสัยด้วยว่าจุดเชื่อมทางเข้าโรงงานจากถนนทางหลวงชนบทนะคะเพื่อเข้าไปสู่บริเวณหน้าโรงงานเนี่ยค่ะที่เชื่อมไปยังพื้นที่ในโรงงานด้วยนะคะว่าที่สุดแล้วมีส่วนที่เป็นทางสาธารณะอยู่ในพื้นที่ของโรงงานด้วยหรือไม่ค่ะ
ก็อยากให้ฝ่ายที่เกี่ยวข้อง เขาเข้ามาตรวจสอบให้ ว่าเป็นเส้นทางของใครเป็นทางของใครอย่างที่เดินทุกวันนี้ก็ไม่สบายใจนะเพราะเราวิ่งเข้าไปเนี่ยก็ไปเจอทางตัน เป็นทางของโรงงานโรงงานก็สร้างโรงงาน
ตั้งแต่ผมเกิดมาตรงนี้ก็เป็นทางสาธารณะของสาธารณประโยชน์ของ หมู่สิบตำบลศรีมหาโพธิ์ครับเพราะเมื่อก่อนตั้งแต่โรงงานไม่มามาอยู่เนี่ยครับมันเป็นทางสาธารณะที่สามารถเดิน เดินตัดไปที่ถนนสามศูนย์เจ็ดเก้า ตำบลกอกสมบูรณ์เนี่ยครับผ่านกันไปอยู่ฝ่ายที่เกี่ยวข้องไม่ว่าที่ดินหรืออบต.พื้นที่ครับ ให้มาตรวจสอบดูว่า มันเป็นอะไรถึงไม่ให้เราใช้ผลประโยชน์ร่วมได้
หนึ่งในประเด็นที่เป็นข้อสังเกตและตั้งคำถามใหญ่จากทางชาวบ้านนะคะก็คือถนนเส้นทางนี้ค่ะที่เชื่อมเข้ามายังโรงงานรีไซเคิลนะคะว่าเป็นของอบต.หรือไม่เพราะว่าอะไรคุณผู้ชมเพราะว่าเนี่ยถนนเนี่ยมันมาแบบนี้ค่ะจากเชื่อมกับทางหลวงชนบทนะคะแล้วก็พอมาถึงขอบรั้วโรงงานเนี่ยค่ะ มันมีหมุดเขตแบบนี้นะคะที่ ปักไว้อยู่เท่าที่เห็นแบบนี้ค่ะแต่ว่าคำถามใหญ่เนี่ยเขาบอกว่าพอถนนเส้นนี้เชื่อมไปเข้าสู่โรงงานรีไซเคิล แล้ว ภายในโรงงานเนี่ยเป็นถนน ของโรงงานหรือว่าถนนของอบต.นะคะวันนี้ดิฉันเจอกับทางเจ้าของ โรงงานด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นเดี๋ยวคุยตอบคำถามกันนะคะเขาบอกว่าเป็นเป็นโฉนดที่ดินนะคะที่ได้ซื้อต่อมาอย่างถูกต้องค่ะ
อันนี้ก็คือโฉนดที่ตรงที่ บริษัทได้ก่อสร้างแล้วก็ประกอบธุรกิจมา ตั้งแต่ปีประมาณ หกสิบ หรือว่า หรือว่าที่ได้ใบอนุญาตครับก็ตามโฉนดเนี่ยคือใช่ทั้งหมดก็คือเป็นโฉนดไม่มีทางสาธารณะแต่อย่างใดนะครับ ยินดีที่จะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เช่น กรมที่ดินหรือว่าอบต.ใช่ไหมครับช่วยกันตรวจสอบแล้วก็ให้ความชัดเจนกับทาง ทาง ชาวบ้านใช่ไหมครับสังคม ผมก็จะได้รู้ด้วยว่าจริงๆแล้ว ตามโฉนดเนี้ยโฉนดเนี้ยเป็นที่ออกจากกรมที่ดินเนี้ยเป็นจริงไหมอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
ถ้าถ้าตอนนี้คือผมก็ผมก็ยังเชื่อเชื่อว่าตัวเนี้ยคือในเมื่อออกจากกรมที่ดินแล้วก็ ผมบริษัทก็ได้ไปโอนที่กรมที่ดินก็น่าจะเป็นโฉนดที่ถูกต้องใช่ตั้งแต่ทั้งหมดเลยครับ
บ้างอะที่ ค่ะทั้งหมดเลย
ที่ที่ แล้วเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยก่อนที่เราจะล้อมรั้วเนี่ยเราจะต้องสอบเขตก่อน สอบเขตว่าติดข้างเคียงเท่าไหร่ใช่ไหมต้อง ทำรั้วต้องห่างเท่าไหร่อะไรอย่างนี้ใช่ไหมเราก็ทำในตามตามที่กรมที่ดินที่มาชี้จุดหรือว่ามามีหลักหลักหลักแดนอยู่ใช่ครับ
ต้องให้อบตตรวจสอบอีกทีหนึ่งว่า เป็นถนนสาธารณะหรือเป็นเขตของโรงงานค่ะขั้นตอนมันมีการตรวจสอบแนวเขตได้
หมายถึงท่านนายอำเภอจะสั่งให้ตรวจสอบหรือว่า
ตาม ใช่ค่ะเพราะว่าถ้ามีข้อโต้แย้งในเรื่องว่าเออตรงนี้เป็นทางสาธารณะก็ ก่อนอื่นก็ต้องตรวจสอบข้อเท็จจริงก่อนนะคะมันมีกระบวนการ รังวัดอยู่
ค่ะ